โดดาเชียดันดาเอาดอดา ยันที่พูดจอดอโดได้มาชิดอฮะ
กอเอ๋ยกอไก่
ทัดดอ ที่ไม่บอกดอโดดาเด็ดเด็แม่
กอ
ดอ
เอ๋ย
ดอมา
กอเอ๋ยกอไก
ดอด่อดอได
กอเอ๋ยกอไก่
ทอทายายาว
ขอไข่อยู่ในเล้า
ทอทัวทอนยาว
ขอขวดของเรา
ทวาเท่านา
คอควายเข้านา
ทอทอถุนทาง
คอคนขึงขัง
ทอดาจานชานฝา
คอระฆังข้างฝา
นอนอยู่ใดตา
งองูใจกล้า
ตอตาใช้ดี
จอจานใช้ดี
ทอชินดีดัน
ชอชิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ฉันชอบบ้านที
ทอโซ่ล่ามที
ถ้าต่อโดทุกบัก
จะกัดเชอคู่กัน
ยอหญิงโชภา
ยอหญิงโสภา
เธอได้ฉันเดือดทัน
ดอชฎาสวมพัน
โตตาตะหมุนหาน
ตอประตักหมุนหัน
ทอฐานทักมายอ
ทอฐานเข้ามารอง
ดูโทหน้าขาว
ทอปุนโทหน้าขาว
เท้าดูเท้าโตนย้อน
ทอปุเท้าเดินย่อง
ดอเม ดอเนในมอน
นอเณรไม่มอง
ดอเด็ดตอนนี้มอน
ดอเด็กต้องนิมนต์
ดอเต่ายานตุ้ม
ตอเต่าหลังตุง
ทัอุ๊ยดอเต่ายานตุ้ม
พอเต่าหลังตุง
ทาทุนแก่ถอน
พอถุงแบกถน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ทอทอทอไม่เลย
ทอธงคนนิยม
ดอหนูผัดไทย
นอหนูขวักไขว่
ทอไม้ไม้ทับถม
บอใบไม้ทับถม
ตะปาดาต้น
ปอปลาตากลม
โถพูดทานจัน
ผอผึ้งทำรัง
ชผาทนทาน
ฟอฝาทนทาน
จอยานวันด้าน
พอพานวางตั้ง
พาชาดาอาดาน
ฟอฟันสะอาดจัง
ทานดาวดาวดานใด
พอสำเภากลางใบ
ดอมาทุกทัก
มอม้าคึกคัก
ดอยาที ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยัวหายไป
รอเรือพายไป
ยอยิงไต่ยาว
ลอลิงไต่ราว
ดาแหวนยอนยา
วอแหวนลงยา
ชาชานาเงียเหงา
ศอศาลาเงียบเหงา
ตูตูสีหนวดยาว
สบฤๅษีหนวดยาว
ชาชัวนาวทานอน
สอเสือดาวคะนอง
โดฮีใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
ทอตุดาพระตาหยอ
รอจุฬาพระผยอง
ออาจมัวนัน
ออ่างเนืองนอง
ดาตาฮูตาตา
ฮอนกฮูกตาโต
เด็กว่าโนโตเด็กเด็กหมด ตรงนี้ A B C F D H D H A
เอ
L
L อยู่ไหนล่ะลูก
อันนี้ 2 L
A แล้วก็ B
A B C D F ฮะแต่ติดทางนั้นนี้พูดอ่ะ
<laughs> A
พูดไหนดันทั้ง
R A A
A B
B
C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 
รถ
รถ
ตา
ตา
นัด
อะไรนะ
แบบโตโตน้ำ
อ๋อเหรอครับ
ที่ไม่บอกเด็กต้นโตน้ำดอด
เด็กต้องเติมน้ำ
โทษเด็ดดิบ เด็ด
เป็ด
เบ็ด
เป็ด
โต โตตาทูไทยตาพอปายัว
E E ก็เอไงลูก E A
ทอฟฟี่ทาเวียหาหมู
F fish
ทีมดา เธอผู้ ทำบ้านอันชันจะ เชื่อ ฟ้าทู ดาทอทุนทานหาชันทักษาโฮเฟใจทุยโฮเฟนานิพู ดำหมูท้าดู เฮ้ยเด็ดเด็ด ยัน เด็ดเด็ดทำไมนี่พ่อใหม่เลย ทำบี ผู้ที่
อะไรนะครับ
พูด